สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอ ของช่องอันสาวอุบลอยู่ต่างแดนเนาะ อ่าข่อยมาเฮ็ดอ่ามื้อนี้ข่อยเฮ็ด อ่าอีหยังก่อนล่ะพี่น้อง อัน ค้างแก้วมังกรเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดนำกันแล้วกับสามีเนาะ แล้วก็ก็เลยถ่ายขึ้นแบบ เอาล้อเอาอันนั้นรถ อันล้อรถกวางรถน่ะนะ กวางรถที่แข็งๆลงโลมิเนียมนั่นนะพี่น้องอันเก่าก็มาใส่ข้อยก็เลย สิอันปลูกแก้วมังกรเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยที่ต้องมาถ่ายให้เบิ่งมื้อเช้านี้ได้ สาม สามต้นเนาะพี่น้องเนาะ สามข้าง ข่อยบ่ได้เฮ็ดสูงดอกเม็ดกว่าๆพี่น้องเฮ็ดเม็ดกว่าๆนึง เพราะว่าหยังล่ะเพราะว่า นี่เด้ข่อยเฮ็ดนี่เห็นบ่ อันนั้นอันแก้วมังกรข่อยก็กำลังขึ้น ข่อยอันตัดออกนี่อันเก่ามันหลายปีแล้วก็ตัดออกบ่เอามันมันเก่า มันมันบ่ค่อยนั่นแล้วเนาะพี่น้องนะบัดนี้ อันใหม่จ้าเดี๋ยวข่อยสิให้พ่อใหญ่เอาขี้ม้ามาถมให้ข่อยอีก ติล่ะนี่เห็นบ่ หน่วยมันเป็นละพี่น้องอันอันนี้ก็สิขึ้นได้เลยนะ ตัวนี้ ก็สิขึ้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็ซัดขึ้นเทิงหันก็ออกมาเลยนะ นี่ละพี่น้องเขาท่าบ่ <laughs> ไผสนใจบ้าง ปลูกแก้วมังกรนั่นแยกกระถางเนาะ เอ้ยมันแยกกระถางเฮ็ดเป็นร่องเป็นอันนี้ของเพิ่นนะ เนี่ย ก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันมันมีสี่ต้นมาเฮาก็มีเหล็กกันนะ เหล็ก ก็ก็มาปลูกนี่ข่อยยังบ่ทันเอาอันนั้นก็ใส่อยู่ ข้างในเขาก็เฮ็ดเป็นหลักหลักนี่ก็สิเอาไว้ตรงกลาง ตรงกลางแล้วก็ให้เพิ่นกอดขึ้นนี่กอดขึ้นนี่ก็เอาลงไปเลยนะพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ ต้นนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่จะเบิ่งเอาติล่ะ ทันได้แล้วเนี่ย ปลูกแล้วพี่น้อง ปลูกละนี่ละ ก็ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง <laughs> เขาท่าเลยเนาะ เขาท่าเขาท่าเขาท่า บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงเลย เพราะว่า อันนี้สิหนาแหน่จักหน่อยพี่น้องอัน แน่นแน่นดี แน่นเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา พอขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็สิ งามได้บาด งามกว่าเก่าเบิ่ง อันนี้อันหล่อแนวนี้นะพี่น้อง นี่หล่อมัน หล่อกลมๆก็มาตัดใส่ในอัน อันนั้นเพิ่น ในอิหยังเพิ่นนั่นนะเนี่ยตัวเนี่ย สิคือกลัว เห็นบ่ ก็สิย่างมาเบิ่งข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ เขาท่าอยู่ได้ล่ะ นี่เบิ่งเอา เข้าท่าเข้าท่า นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดเล่นไป พอได้ อันนั้นจักหน่อย บ่ได้มีอิหยังหลายดอกก็มาถ่ายเบิ่งว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังพ่อใหญ่แล้วก็ถืออันนั้นมาอีกล่ะ อันเหล็กมาให้ เมียอีกล่ะ ปุ่น เรามาโยนให้นะ ขอบคุณได้หลายเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย